สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ และเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนก็เป็นเรื่องที่ 2 ของบทที่ 3 ค่ะ ก็คือความถูกต้องหรือว่า information accuracy นะคะ ความถูกต้องเรามาดูก่อนเลยว่าความถูกต้องเนี่ยมันคืออะไร ในการใช้คอมพิวเตอร์นะคะก็คือเพื่อการเก็บรวบรวมจัดเก็บและการเลือกใช้ข้อมูลนั้น คุณลักษณะที่สำคัญประการหนึ่งเลยก็คือ ความน่าเชื่อถือได้ของข้อมูลนั้น ทั้งนี้ข้อมูลจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ย่อมขึ้นอยู่กับความถูกต้องในการบันทึกข้อมูลนั้นด้วย ประเด็นด้านจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับความถูกต้องของข้อมูลนะคะ โดยทั่วไปจะพิจารณาว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบต่อความถูกต้องของข้อมูลที่จัดเก็บและเผยแพร่ เช่นในกรณีขององค์กรที่ให้ลูกค้าเนี่ยลงทะเบียนด้วยตัวเอง หรือกรณีของข้อมูลที่เผยแพร่ทางเว็บไซต์ อีกประเด็นหนึ่งคือจะทราบได้ว่าอย่างไรว่าข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดจากความจงใจและผู้ใดเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบหากเกิดข้อผิดพลาดขึ้น ในยุคสมัยที่ข้อมูลถูกเผยแพร่และเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วผ่านสื่อต่างๆ ความถูกต้องหรือว่า information accuracy เนี่ยได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ ในการสร้างความน่าเชื่อถือและป้องกันการเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดพลาด หรือทำให้เกิดความเข้าใจผิด ความถูกต้องของข้อมูลไม่เพียงแต่มีความสำคัญต่อความเชื่อถือของผู้เผยแพร่เท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อสังคมโดยรวมอีกด้วย ต่อมานะคะจะเป็นความสำคัญของความถูกต้องในข้อมูลก็คือว่าการเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการตัดสินใจของผู้รับข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลด้านทางวิชาการข่าวสารหรือข้อมูลในการตัดสินใจทางธุรกิจ การที่ข้อมูลไม่ถูกต้องอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ในระยะยาวได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นผลกระทบจากการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง การเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอาจก่อให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงไม่ว่าจะเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของผู้เผยแพร่ การสร้างความเข้าใจผิดในสังคม หรือการก่อให้เกิดความขัดแย้งและความเสียหายทางธุรกิจ ผลกระทบเหล่านี้นะคะสามารถหลีกเลี่ยงได้หากมีการตรวจสอบและการยืนยันความถูกต้องของข้อมูลอย่างเหมาะสม การใช้เทคโนโลยีในการตรวจสอบความถูกต้องนะคะ เทคโนโลยีในยุคปัจจุบันมีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล เช่น การใช้แพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ตรวจสอบข้อผิดพลาด การวิเคราะห์ข้อมูลผ่านระบบ AI ปัญญาประดิษฐ์ หรือการใช้แพลตฟอร์มตรวจสอบข้อเท็จจริง Fact Checking Platform เพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูลก่อนการเผยแพร่ ความถูกต้องของข้อมูลนะคะเป็นพื้นฐานสำคัญในการเผยแพร่ข้อมูลที่มีคุณภาพและน่าเชื่อถือ การตรวจสอบแหล่งที่มา ความสมบูรณ์ และความเป็นปัจจุบันของข้อมูล รวมถึงการตรวจทานก่อนเผยแพร่ จะช่วยให้ข้อมูลที่เผยแพร่ออกไป มีความถูกต้องและลดโอกาสในการเกิดข้อผิดพลาด ผลกระทบจากการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง สามารถส่งผลต่อทั้งบุคคลและสังคม ดังนั้น การให้ความสำคัญกับความถูกต้องของข้อมูลจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนควรใส่ใจค่ะ สรุปเรื่องความถูกต้องนะคะก็คือในการจัดทำข้อมูลและสารสนเทศให้มีความถูกต้องและน่าเชื่อถือนั้นเนี่ยข้อมูลควรได้รับการตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่จะนำเข้าฐานข้อมูล รวมถึงการปรับปรุงข้อมูลให้มีความทันสมัยอยู่เสมอ นอกจากนี้ควรให้สิทธิ์แก่บุคคลในการเข้าไปตรวจสอบข้อมูลของข้อมูลของตนเองได้ เช่น ผู้สอนสามารถดูคะแนนของนักศึกษาในความรับผิดชอบหรือที่สอนเพื่อตรวจสอบว่าคะแนนนั้นป้อนถูกแก้ไขหรือไม่ และนี่ก็เป็นความหมายของความถูกต้องหลักการต่างๆ ในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันเรื่องต่อไปนะคะ